बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं।
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงเกล้า ขอโอกาสคณะสงฆ์ในการกล่าวธรรมกล่าววินัยและขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ใฝ่ในบุญทุกท่าน ต้องขออนุโมทนาในกุศลเจตนาที่ญาติโยมทุกท่านนะมีจิตศรัทธา ได้ถวายทาน อยู่เป็นประจำ นะต้องขออนุโมทนาและธรรมะในวันนี้นะหัวข้อชื่อว่า ภัยที่มารดาและบิดาไม่ใช่ภัยที่มารดาและบุตรนะช่วยเหลือกันไม่ได้ ซึ่งธรรมะในวันนี้เนี่ยก็เจตนาตั้งใจจะมอบให้กับโยม นะอุบาสิกาทุกท่านที่ถึงฐานะหรืออยู่ในโอกาสที่เป็นมารดาก็ดีเป็นบุตรก็ดี เพราะว่าขึ้นชื่อว่าสิ่งที่อันเป็นที่รักนะนอกจากตัวเราเองแล้วเนี่ยมารดาก็จะปรารภถึงบุตรของตน นะว่าบุตรของตนนั่นแหละเป็นแก้วตาดวงใจสำหรับเราเพราะฉะนั้น ตั้งแต่ เราคลอดออกมาเนี่ยตั้งแต่ในท้องแล้วคอยประงบประงมนะคอยดูแลบุตรของตนด้วยความรักความเอ็นดูพอโตมาแล้วก็ยังคอยดูแลรักษานะ ไม่ให้เกิดอันตรายต่างๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างมารดาและบุตรเนี่ยจึงมีมาก แต่ถึงกระนั้นเนี่ยพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังตรัสได้พูดถึงภัยคืออันตรายที่อันจะเกิดจาก มารดาและบุตร นะว่า แล้วมันมีภัยอะไรบ้างไหมที่ แม่และลูกเนี่ยไม่สามารถจะช่วยเหลือกันได้ นะต้องบอกว่าบางคน อาจจะบอกว่าอ๋อมี เช่นในข่าวสงครามไหม ในข่าวที่มีสงคราม ไม่รู้โยมแม่อยู่ในยุคทันใช่ไหม สงครามออกไปปลายแล้วนะกำลังจะยุติแล้วใช่ไหม ก็บอกว่าสงครามนั่นแหละจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ มารดาและบุตรเนี่ยไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ในเมื่อไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้แม่จะไปช่วยเหลือลูกได้ยังไงแม่เองก็ต้องเอาตัวรอดลูกเองก็ต้องเอาตัวรอด เพราะฉะนั้นภัยอันเกิดจากสงครามอาจจะได้ชื่อว่าเฉยๆนะ ภัยที่ทำให้แม่และลูก ช่วยเหลือกันไม่ได้ หรือในคราวเกิดสึนามิ นะน้ำท่วมใช่ไหม โอ้โหบางคราวเช่นภาคใต้ก็ดีที่ญี่ปุ่นก็ดี เวลาเกิดคลื่นทะเล ซัดขึ้นมาทีเดียวแผ่พื้นที่กว้าง จำนวนมาก ทำให้แม่กับลูกจำเป็นนะที่จะต้องหนีน้ำนะ อยู่กันคนละทิศคนละทางเพราะฉะนั้น อาจจะมีคนบอกได้ว่าภัยอันเกิดจากน้ำนั่นแหละเป็นภัยที่ทำให้แม่และลูกช่วยเหลือกันไม่ได้ หรือภัยอันเกิดจากไฟเช่นในคราวสงครามนั่นแหละระเบิดตุ้มขึ้นมาทีเดียวใช่ไหมโอ้ทุกคนต้องหนีตาย แต่ถึงกระนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ภัยที่กล่าวมาไม่ว่าจะเป็นภัยจากไฟก็ดี ภัยจากน้ำก็ดีภัยจากโจรก็ดี ภัยเหล่านี้เนี่ยก็อาจที่จะทำให้บางบุคคลคือแม่และลูกเนี่ยมาพบกันได้นะเมื่อไฟนั้นสงบลงน้ำนั้น แห้งลง นะโจร ไปจากที่อื่นแล้ว ก็จะมีบางครอบครัวที่สามารถจะกลับมาพบกันใหม่ได้ และก็เกื้อกูลสนับสนุนกันใหม่ได้ แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามีภัยสามอย่างนี้ที่ใครๆบนโลกนี้หรือสัตว์โลกทั้งหลาย ก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้ ถามว่าภัยสามอย่างนั้นได้แก่อะไร ภัยสามอย่างภัยคือ ความ แก่นั่นเองนะก็คือภัยอันได้แก่คือความชรา สองภัยคือพยาธิได้แก่ ภัยอันเกิดจากความเจ็บป่วยไข้ แล้วก็สามภัยคือมรณะภัย ภัยอันเกิดจากความสูญสิ้น นะหรือภัยอันคือได้แก่ความตายนั่นเอง ถามว่าภัยสามอย่างนี้เนี่ยเรา รับแทนกันได้ไหม แม่จะบอกว่าโอ๊ยลูกไม่ต้องแก่หรอกลูกเดี๋ยวให้แม่แก่คนเดียวลูกอยู่ในอายุ14ต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้น บอกไม่ได้ ลูกจะบอกว่าแม่ไม่ต้องแก่หรอกนะเดี๋ยวลูกแก่แทนเองแม่ นะเดี๋ยวลูกแก่แทนแม่แทนแม่เอง บอกว่าแก่แทนกันไม่ได้มันเป็นเรื่องปัจจตังเป็นเรื่องเฉพาะตน ต่างคนต่างก็ต้องอยู่ในสภาพคือความชราด้วยกันทั้งสิ้นต่างคนต่างแก่เพราะฉะนั้นภัยคือความชรา ช่วยเหลือกันไม่ได้ ภัยคือความ เจ็บป่วยไข้หรือภัยคือพยาธิ ก็แทนกันไม่ได้นะบอกว่าแม่อย่าป่วยเลยลูกขอป่วยเองอย่างนี้ก็ไม่ได้ หรือโดยที่สุดภัยคือความตาย ใครๆก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะ เพราะมัน มากับความพลัดพราก โดยเฉพาะเวลาแม่รักลูกนะมากเท่าไหร่เมื่อลูกนะจะต้องถึงแก่ความตายแม่ก็โอ้โหแทบหัวใจจะวาย นะเพราะฉะนั้น ต้องบอกได้ว่าความตายก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ถึงกระนั้นใครๆก็ไม่สามารถจะห้ามภัยคือความตายได้ จะมาช่วยเหลือกันก็ไม่ได้ด้วย นี่พระองค์จึงได้ตรัสภัยคืออันตรายที่ทำให้สัตว์ถึงความหวาดกลัวสะดุ้งกลัว คือสามอย่างได้แก่ชราพยาธิและมรณะ ถามว่าทำไมจึงต้องกล่าวภัยสามอย่างนี้ ให้กับสัตว์ทั้งหลายได้รับรู้ เพื่อให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยตั้งอยู่บนความไม่ประมาท นะเพราะเราพิจารณาถึงความแก่ความเจ็บป่วยไข้และความตายแล้ว บุคคลผู้มีปัญญาพิจารณาเห็นแล้วว่าโอ้ ชีวิตของเราตั้งอยู่บนความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะถึงแก่ความตาย เพราะฉะนั้นพอเราพิจารณาถึงความตายแล้วเนี่ย ก็ทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ถ้าคนที่มีปัญญานะแต่บางคนพอรู้ว่าจะตายก็เลยทำไม แสวงหาแต่กามคุณไปกินอะไรแต่ของที่อร่อยไปเที่ยวอย่างที่ตัวเองอยากจะไปเที่ยว แต่ลืมเจริญกุศล เสพแต่พวกกามคุณทำให้เป็นปัจจัยทำให้เกิดตัณหา เนี่ยจะมีอยู่สองประเภทนะ เพราะฉะนั้นเราในที่นี้ก็เชื่อว่าจะเป็นผู้ที่เป็นบัณฑิต เมื่อพิจารณาถึงมรณะภัยแล้วทำให้ตั้งตนอยู่บนความไม่ประมาทแสวงหา สิ่งที่เป็นมงคลคือกุศล เพราะกุศลนั่นแหละย่อมนำสุขมาให้ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยในเมื่อเรายังไม่ตายใช่ไหม แล้วในระหว่างนี้เราจะทำยังไง มารดาจะอนุเคราะห์ แก่บุตรอย่างไร จะเกื้อกูลบุตรของตนเนี่ยได้อย่างไร ก็บอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสถึง การเกื้อกูลของมารดาที่จะมีต่อบุตรด้วย5อาการ นี่5อย่างมีอะไรบ้างถามว่าโยมพรเกื้อกูลต่อบุตรโยมมีจุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายยังไงบ้าง ให้ความรู้ไหม อย่างแรกต้องให้สุขภาพก่อนนะ จะทำยังไงที่เราเลี้ยงลูกมาไม่ให้เอ๋อนะ <laughs> คือเลี้ยงลูกแล้วให้มีสุขภาพแข็งแรงอ่ะเติบโตเจริญเติบโตแข็งแรงมีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและก็ใจ อย่างแรกเลยอย่างที่สอง ต้องให้เขาได้รับความรู้แน่นอนแล้ว คงไม่มีมารดาที่อยากจะให้ลูกโง่แล้วเนาะโตขึ้นมาแล้วก็ไม่ทันเพื่อนถูกคนหลอกเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องให้ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นวิชาความรู้ทางโลกก็ดีหรือความรู้ที่เป็นทางธรรมก็ดี เพราะฉะนั้น อย่างที่หนึ่งก็คือ ต้อง ให้วิชาความรู้นะแนะนำให้วิชาความรู้ทางโลกที่ไม่มีโทษ นี่อย่างที่หนึ่งนะให้ความรู้สอง ต้องห้าม บาปอกุศล เรารู้นี่ว่าสิ่งนี้เช่นการฆ่าสัตว์เวลาสมัยเด็กใช่ไหม เด็กก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะ ไปตีเขียดบ้าง ตบยุงหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือฆ่าสัตว์เล็กฆ่าสัตว์น้อย ในเมื่อเรารู้แล้วว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นบาปอกุศล ไม่ว่าจะยุงตัวเล็กตัวใหญ่สัตว์เล็กสัตว์น้อย ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ขึ้นชื่อว่ามีจิตที่คิดจะฆ่าเป็นบาปด้วยกันทั้งสิ้น จะมาอ้างว่าอ๋อมันเป็นเด็กมันไม่รู้เรื่องหรอกไม่บาปหรอก เด็กฆ่าสัตว์ไม่บาปไม่ใช่ เด็กฆ่าสัตว์ก็บาปก็บาปแบบเด็ก ผู้ใหญ่ฆ่าสัตว์ก็บาปแบบผู้ใหญ่ นะเพราะฉะนั้นขึ้นชื่อว่ามีเจตนาจะทำให้ ชีวิตนั้นถึงความขาดสูญไป เป็นบาปด้วยกันทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเมื่อมารดารู้แล้วว่าการกระทำนี้เป็นบาปเห็นลูกจะทำต้องห้าม หรือต้องสอนตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว นะว่าลูกนะ การชื่อว่า เบียดเบียนบุคคลอื่นหรือสัตว์อื่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำถามว่าอะไรล่ะที่ชื่อว่าเป็นการเบียดเบียน หนึ่งคือการฆ่าสัตว์เบียดเบียนไหม เบียดเบียน ใครมาฆ่าเรา ด้วยเหตุผลบางอย่างเรายอมไหม ไม่ยอม นะเช่นเราไปเกิดเป็นยุงแล้วก็บอก เขาจะมาตบเรา แล้วเขาก็อ้างเหตุผลว่า ถ้าเกิดเขาไม่ตบเรา เดี๋ยวเราไปกัดลูกเขาตายไอ้ไปกัดลูกเขาลูกเขาก็เจ็บเขาเลยต้องตบ เพราะฉะนั้นเสมอกัน อ้าวเรายอมไหมโอ้ไม่ยอมนะ ก็บอกว่าไม่มีใครยอมอยากจะเสียชีวิตแต่เราคิดในคนละมุมมองไงเราคิดแบบเป็นมนุษย์ เราก็เลยบอกว่าอ๋อ ตบยุงได้ไม่บาปเพราะยุงมันมาทำเราก่อน หรือยุงไม่มาทำก่อนก็ตามเหอะมันจะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับบุตรหลานของเราเลยตบซะก่อน อย่างนี้ก็ไม่สมควรนะเพราะฉะนั้น หนึ่งการเบียดเบียนคือการฆ่าสัตว์ เป็นสิ่งที่ต้องบอกลูกว่าห้ามไม่ควรทำสองการลักทรัพย์ก็ไม่ควร นะ ทรัพย์ของบุคคลใดบุคคลนั้นก็หวงแหนในเมื่อเราจะไปขโมยด้วยความไม่ชอบ นะก็ทำให้บุคคลผู้ถูกขโมยนั่นแหละเขาเดือดร้อนเราก็ต้องห้ามบุตรของตน สาม อะไรอีกที่จะไปเบียดเบียนบุคคลอื่นฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดนะในลูกเมียของบุคคลอื่น นี่เราก็ต้องบอกนะ บอกลูกของเราว่าไม่ควรนะเขาก็มีเจ้าของภรรยาบุตรสาวของเขามีเจ้าของเรามีลูกชายเนี่ยต้องระวังเลยนะ <laughs> มีลูกชายนี่ก็ต้องบอกห้ามบุตรชายของตนนะให้รักในเฉพาะคู่ครองของตนไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับภรรยาหรือบุตรสาวของบุคคลอื่นที่เขาหวงแหนอยู่ เพราะฉะนั้นห้ามเรื่องกาเม สาม ห้ามเรื่องการพูดปด นะเพราะฉะนั้นการพูดปดพูดในสิ่งที่ไม่จริงทำให้บุคคลอื่นพลาดประโยชน์เสียประโยชน์เป็นสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องห้ามบุตรของตนและก็อย่างสุดท้าย การดื่มสุราเมรัยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะบางครอบครัวก็ดื่มกันเป็นปกติ ถามว่าการดื่มสุราเสียหายไหม บางคนบอกมันช่วยกระตุ้นหัวใจใช่ไหม <laughs> ดื่มนิดๆหน่อยๆช่วยมันเป็นยา นะ ขึ้นชื่อว่าสุรานะจะเป็นปัจจัยทำให้เราเกิดความมึนเมาจะมากจะน้อยก็ตามจิตเริ่มแรกที่คิดต้องถามก่อนคุณดื่มเพราะอะไร นะ ก็บอกว่าเพื่อความมึนเมา เพื่อความเพลิดเพลินเพื่อการเข้าสังคมก็ตาม นะ เจตนาเป็นไปเพื่อความมึนเมามอมเมาแล้ว ไม่ได้หวังประโยชน์กับตน นะขึ้นชื่อว่าเราเมาก็ขาดสติ ก็จะเป็นเหตุทำให้กระทำการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดมุสา เนี่ยทำให้กระทำอกุศลกันนะได้โดยง่าย นะก็จะเห็นได้ว่าการห้ามบาปอกุศลจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่มารดาบิดาจะต้องกระทำในบุตรบางคนไม่มีเวลาสอนลูกนะ เพราะอะไรเศรษฐกิจแบบนี้ใช่ไหมต้องรีบหาทรัพย์แล้ว ตัวเองก็จะไม่ค่อยมีกินก็เป็นห่วงลูกด้วยเพราะฉะนั้นจึงใช้เวลาส่วนมากไปกับการหาทรัพย์สมบัติลืมที่จะให้ทรัพย์คืออริยทรัพย์โดยการอบรมสั่งสอน ลืมที่จะให้ธรรมะเป็นทานแก่ลูก ให้แต่เงินไง ให้แต่อาหารแต่ลืมให้คุณธรรมคือความดีกับบุตรของตน มันได้แต่เจริญทางด้านร่างกาย แต่ลืมให้ความเจริญทางด้านจิตใจแก่บุตรของตน อันนี้ จึงเป็นเรื่องสำคัญในเมื่อห้ามบาปอกุศลก็ต้องแนะนำ สิ่งที่เป็นความดีให้กับลูกเช่น ลูกนะต้องช่วยเหลือบุคคลอื่นในยามที่เขาตกยาก ต้องมีเมตตากับสัตว์ทั้งหลายกับบุคคลทั้งหลาย คือมีใจที่หวังประโยชน์เกื้อกูลเมื่อเห็นบุคคลรอบข้างประสบทุกข์ ต้องมีใจที่น้อมไปจะช่วยเหลือบุคคลอื่น อย่าหวังแต่ประโยชน์ส่วนตน ต้องหวังประโยชน์ส่วนรวมเป็นใหญ่เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น แนะนำถึง ความเป็นผู้มี อ่อนความมีอ่อนน้อมถ่อมตน หรือเกื้อกูลบิดามารดา เนี่ยมีความกตัญญูกตเวที เห็นคุณค่า ของบุคคลที่เขา ทำดีกับเราเราจำเป็นที่จะต้องตอบแทนคุณกับเขา ในเวลาสมควร เนี่ยเพราะฉะนั้นให้ความรู้แล้วนะห้ามบาปอกุศลให้ทำความดีแล้วอะไรอีกอย่างที่สี่ ลืม อ๋ออย่างแรก อะไรนะ แล้วก็ ให้ตั้งอยู่ในความดี อะไรนะมอบทรัพย์ ผมมอบทรัพย์อันสุดท้ายนะเอาไม่เป็นไรเอามอบทรัพย์ไปก่อน อะไรนะ โหสุดยอด <laughs> ช่วยเหลืออาตมาดีมาก <laughs> ลืมเอาหาคู่ครองก่อนนะ เอาอย่างที่สี่เมื่อลูกโตขึ้นใช่ไหมจำเป็นอย่างยิ่งการหาคู่ครองไม่ใช่คุมถุงชนนะหมายถึงว่าช่วยเป็นหูเป็นตาช่วยพิจารณา ดูว่า คู่ครองของบุตรของตนเนี่ย เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม แต่เราก็ไม่ได้ห้ามนะ แค่แนะนำเฉยๆสุดท้ายแล้วเขาต้องเลือกเส้นทางชีวิตของเขาเอง เราแค่ชี้ว่าคนดีคืออย่างไร คนชั่วคืออย่างไร กัลยาณมิตรคืออย่างไร มิตรที่ชั่วคืออย่างไร เราแค่บอกเส้นทางให้เขาและให้เขาไปเลือกพิจารณาเองว่า คู่ครองของเขาน่ะตกอยู่ในฝ่ายไหน ตกอยู่ในฝ่ายมิตรชั่วหรือเป็นกัลยาณมิตร ถ้าบุตรของตนยินดีที่จะเลือกมิตรชั่วก็เป็นเส้นทางของเขาสุดแล้วแต่ เราเป็นผู้บอกทางเท่านั้นเองพอเราวางใจได้อย่างนี้เราก็สบายใจใช่ไหม เราไม่ได้ชื่อว่าไปคุมถุงชนเขา เราไม่ได้ไปเลือกแทนเขาเพราะเขาต้องเลือกด้วยตัวของเขาเองเพราะฉะนั้นการเลือกคู่ครองคือการแนะนำ ตักเตือน นะหรือให้ช้อย กับบุตรของตน และอย่างสุดท้ายก็คือมอบทรัพย์เมื่อถึงกาลอันควร คือการมอบมรดก ถามว่าเราตายไปแล้วเราเอามรดกไปได้ไหม ออกไปไม่ได้ ก็จำเป็นที่จะต้องมอบทรัพย์มรดกนั้นให้แก่บุตรหลานของตนตามสมควรต้องแจกจ่ายให้เหมาะสมด้วยนะ บางคนแจกให้คนที่รักมากเกินไป ลูกมีหลายคนนะ ลูกคนอื่นก็เกิดความอิจฉาริษยาฆ่ากันก็มีเพราะทรัพย์เป็นปัจจัย เพราะฉะนั้นมารดาบิดาก็ต้องฉลาดในการที่จะ แจกจ่ายทรัพย์ให้เหมาะสม แต่ถึงกระนั้นทรัพย์เหล่านั้นมันเป็นทรัพย์ภายนอก นะที่บุตรเองจริงๆก็สามารถหาได้ แต่ สิ่งที่จำเป็นก็คืออริยทรัพย์ทรัพย์อันเป็นทรัพย์ภายใน ที่เรา มารดาบิดาเนี่ยสามารถที่จะแนะนำหรือมอบทรัพย์ที่เป็นอริยทรัพย์ถามว่าอริยทรัพย์เนี่ยหมายถึงอะไร ต้องบอกว่าอริยทรัพย์หมายถึงทรัพย์อันเป็นภายในที่เมื่อบุคคลใดมีแล้วกระทำให้มากแล้วเนี่ยจะทำให้เป็นคนที่มีคุณธรรม เป็นคนดีเป็นคนที่มีกิเลสในจิตใจเนี่ยน้อยลง ดีไหมบอกว่าดี นะเพราะว่ามันติดตัวลูกของเราเนี่ยไปในภพชาติต่อไป สังคมต้องการคนดีไหมหรือสังคมต้องการคนรวย บอกสังคมจริงๆแล้วต้องการคนดีคนที่มีคุณธรรม ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันแต่คนรวยขาดคุณธรรม อยู่ยากนะ เพราะรวยแล้วก็ต้องตามมาด้วยต้องการลาภยศสุขสรรเสริญ เมื่อไม่ได้ตามความต้องการไม่มีคุณธรรมก็ทำให้ไปเบียดเบียนบุคคลอื่น แต่คนที่มีคุณธรรมถึงแม้ว่ามีทรัพย์น้อยก็ตามแต่ไม่ได้คิดที่จะเบียดเบียนบุคคลอื่นเพราะฉะนั้นต่างคนก็ต่างอยู่ในระดับที่ทุกคนพึงพอใจ ในคุณธรรมที่ตนเองมีอยู่ในทรัพย์ที่ตนเองมีอยู่ เนี่ยเพราะฉะนั้นคุณธรรม ย่อมดีกว่า นะ ทรัพย์อันเป็นภายนอกเพราะฉะนั้นอริยทรัพย์เมื่อบุคคลใดมีแล้วเนี่ยย่อมเป็นเหตุนำมาซึ่งความเจริญถามว่าอริยทรัพย์นั้น คืออะไรบ้างยังมีเวลาเหลือนะ อริยทรัพย์เนี่ยได้แก่อะไรพูดอยู่บ่อยๆเลยนะเอาอริยทรัพย์อย่างย่อก็คือ ศรัทธา ศีลสุตะจาคะแล้วก็ปัญญา เนี่ย แม่ๆทั้งหลายนะ ต้องมีเครื่องอยู่นะต้องมีบทเรียนต้องมีสิ่งที่เราจะแนะนำลูกของตนเดี๋ยวนี้ลูกไม่ฟังแล้วแค่จะไปดูใน Google ทั้งหมด นะดูใน YouTube ใน TikTok ไถไป ข้อมูลเหล่านั้นถูกหรือไม่ถูกก็ไม่รู้ แต่ถ้าเรามีคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วได้กล่าวถึงอริยทรัพย์ เราจะมีเครื่องยึดเหนี่ยวเลยนะว่าพระพุทธเจ้าตรัสสอนอย่างนี้ ลูกพึงนำไปประพฤติปฏิบัติศรัทธาหมายถึงความเชื่อความเลื่อมใส ในบุคคลผู้ควรเลื่อมใส โอ้โหเพิ่งฟังข่าวมานะไปเลื่อมใสใครก็ไม่รู้เด็กมีความเชื่อที่ผิดอย่างมหันต์เลย ก็จะไม่กล่าวในที่นี้แล้วกันนะ เมื่อเราได้ศึกษาแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าคำกล่าวนั้นถูกหรือไม่ถูกอย่างไรเราควรที่จะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไร และถ้าเราเป็นพ่อแม่ลูกของเรามีความเห็นผิดขนาดนี้เราต้องแนะนำแล้วแต่เนื่องจากพ่อแม่ก็ไม่รู้ ลูกก็มีมิจฉาทิฏฐิอีกไปกันใหญ่เลย แล้วก็แนะนำในสิ่งที่ผิดต่อไปเพราะฉะนั้นคนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็จะเชื่อ คนที่มีใน ความเชื่อความเห็นผิด ก็จะยินดีในความเห็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอันตรายอย่างยิ่ง แต่เมื่อเราเป็นแม่เรามีการฟังธรรม เรารู้แล้วว่าสิ่งไหนควรเชื่อควรเลื่อมใสเช่น เชื่อในเรื่องกรรมและผลของกรรม บุคคลใดทำกรรมใดไว้บุคคลนั้นแหละต้องรับผลของกรรมนั้นเองเชื่อในเรื่องความดี เชื่อในเรื่องความชั่ว บุคคลใดทำความดีบุคคลนั้นแหละย่อมรับผลที่ดีและบุคคลใดทำกรรมที่ชั่วบุคคลนั้นแหละต้องรับผลที่ชั่วที่ไม่น่าปรารถนา และที่สำคัญเชื่อในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะความเชื่อเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยการศึกษาฟังเอาไว้เยอะๆนี่แหละได้ชื่อว่าศรัทธาศีลได้กล่าวไว้แล้วในตอนต้น คือการงดเว้นจากบาปอกุศล งดเว้นจากการเบียดเบียนบุคคลอื่น และศีลคือข้อประพฤติปฏิบัติที่ดีงามเช่นการปฏิบัติดี ต่อบิดามารดาความเป็นผู้มีกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่มีคุณกับเราเป็นต้น ศรัทธาศีลสุตตะคือการฟังฟังในสิ่งที่ควรฟัง เราต้องเลือกนะปัจจุบันเรามีธรรมะอะไรให้เสพมั่วไปหมดเลยถูกบ้างผิดบ้าง เราจำเป็นที่จะต้องเลือกคัดสรร เรารู้แล้วว่าสิ่งนี้ที่ไม่ถูกเราก็ต้องบอกลูกว่าธรรมะแบบนี้คือไม่ถูกต้องกล่าวให้ตรง จะทำได้หรือไม่ได้นั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่เราต้องรู้แล้วว่าการฆ่าสัตว์นี้เป็นบาป และจะไปบิดพลิ้วว่าฆ่าสัตว์เล็กไม่บาปไม่ได้ แต่เรารู้ว่าตอนนี้เรายังทำไม่ได้ เราก็ต้องบอกลูกว่าคือยังทำไม่ได้เช่นบางครอบครัวมีอาชีพประมง แต่เราก็รู้แหละว่าการฆ่าสัตว์บาป และพ่อแม่ก็บอกลูกนั่นแหละไปตามตรงว่าการฆ่าสัตว์อย่างเงี้ยบาปแต่ตอนนี้แม่ยังเลือกไม่ได้ยังไม่สามารถ ก็ต้องบอกความจริงนั้นให้กับลูกแต่ถามว่าแม่ทำได้ไหมถ้าทำได้นั้นประเสริฐมาก มันคือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ยังไม่ได้อยู่ในฐานะที่แม่จะพึงกระทำก็บอกไปตามความจริง ลูกก็รู้แล้วว่าโอ้แม่เรานี่ เป็นคนที่ตรง รู้ว่าสิ่งนี้ไม่ควร ถึงแม้ว่าตนเองยังทำไม่ได้ก็บอกไปตามความจริงเพราะฉะนั้นสัจจวาจานั้นก็จึงเป็นเรื่องที่ ควรจะมีอย่างยิ่งนะเพราะฉะนั้น ก็บอกว่าศรัทธาศีลสุตตะคือการฟังฟังให้มากฟังให้ดีฟังในสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วนำไปใคร่ครวญพิจารณา จาคะคือการสละวัตถุทานในสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำเอาไว้นะมีการเกื้อกูลแบ่งปัน ตามสมควรแก่ฐานะ ตามสมควรแก่บุคคลผู้รับและตามกาลอันควร และอย่างสุดท้ายได้แก่ปัญญาที่เราจะต้องพิจารณาใคร่ครวญเมื่อเรามีศรัทธาแล้ว ความเลื่อมใสแล้วเราจำเป็นต้องพิจารณาควบคู่กันไปด้วย อย่าให้ตกไปในฝักฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนมากเกินไปทำให้เกิดความหลงงมงาย เพราะฉะนั้นปัญญาจึงเป็นเครื่องประกอบในกุศล ทั้งหลายทำให้กุศลเหล่านั้นเนี่ยมีความมั่นคง พูดมาต้องเยอะนะจะเห็นได้ว่า อริยทรัพย์นั่นแหละจึงเป็นทรัพย์ อันควรค่าอย่างยิ่งที่มารดาจะพึงมอบให้แก่บุตรของตน และที่สำคัญบุตรจำเป็นที่จะต้อง ขวนขวายหาทรัพย์นั่นเองแม่ได้เพียงแต่ชี้หรือบอกขุมทรัพย์นั้นให้แก่บุตรของตน สุดท้ายบุตรของตนต้องขุดขุนทรัพย์นั้นด้วยการกระทำของตนเอง จึงจะได้ทรัพย์คืออริยทรัพย์นั้นเอง นะต้องขออนุโมทนานะธรรมะในวันนี้ก็ขอยุติลงเพียงเท่านี้ นะต้องขออนุโมทนาในกุศลเจตนา ที่เรากระทำเอาไว้แล้วเป็นอย่างดีและขออุทิศบุญเหล่านั้นให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขมีความเจริญสามารถกระทำตนให้ข้ามห้วงน้ำคือวัฏฏะทุกข์ และไปถึงฝั่งเก่าคือพระนิพพานได้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร ต่อไปให้โยม